ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ชุมชนร่วมพัฒนา มูลนิธิธรรมานุสรณ์เตรียมความพร้อมพร้อมคุณธรรม พัฒนาความคิดสู่วิถีชีวิตอิสลาม
จะได้ที่ที่ผมมาจากในเรื่องมาและผลไม้ จะได้วันที่กี่ผลไม้สวรรค์ที่ถูกตาไว้ ในอันเดละอ่านและประโยชน์ของผลไม้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับครูยูฮานะอีกแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปอ่านดูอาเริ่มบทเรียนพร้อมกันค่ะร็อบบี้ซิดานีอิลมัน ก่อนที่จะไปพบกับสาระความรู้ในวันนี้นะคะคุณครูก็อยากจะ รู้จังเลยค่ะว่ามีเด็กคนไหนชอบทานผลไม้บ้างเอ่ยใครชอบทานผลไม้ยกมือขึ้นสูงๆค่ะ โอ้โหมีเด็กชอบทานผลไม้กันเยอะเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นเกมปริศนาทายผลไม้กันดีกว่าดูซิว่าจะมีเด็กคนไหนทายถูกกันบ้างไปกันเลย อะไรเอ่ยผลกลมโตสีเขียวผ่าเสี้ยวแดงสดเมล็ดเท่ามดรสหวานชื่นใจ เฉลยและผลไม้นั่นก็คือแตงโมนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ออกลูกเป็นเครือ แบ่งเหลือเป็นหวี มีผลยาวรีเนื้อสีขาวนวล ต่อไปเรามาดูเฉลยข้อที่สองกันค่ะ นั่นก็คือกล้วยนั่นเองค่ะ คำถามข้อสุดท้ายค่ะ อะไรเอ่ยเปลือกมีหนามแหลมแถมกลิ่นหอมฉุนเนื้อเหลืองละมุนอร่อยหวานมัน เฉลยข้อสุดท้ายค่ะและผลไม้ชิ้นนั้นก็คือทุเรียนนั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะใครทายถูกทั้งสามข้อเลยบ้างนะมาชาอัลลอฮ์เก่งจริงๆเลยนะคะเยี่ยมเลยค่ะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าผลไม้มากมายที่เด็กๆได้เห็นได้รับประทานอย่างอร็ดอร่อยบนโลกใบนี้นั้นใครกันนะเป็นผู้ทรงสร้าง ใช่แล้วค่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงทำให้เมล็ดพืชเหล่านั้นงอกเงยและออกผลเป็นผลไม้หลากสีสันหลากหลายรสชาติให้มนุษย์ได้เก็บกินแล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าผลไม้ในสวรรค์ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานมีอะไรบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากรู้ตามคุณครูไปรับชมกันเลยค่ะ ทับทิม ภาษาอาหรับเรียกว่ารุมมาน เป็นผลไม้ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน สุเราะห์อันอันอาม อายะที่ เก้าสิบเก้า ดังมีใจความว่า อัลลอฮ์นั่นคือผู้ที่ทรงให้น้ำลงมาจากฟากฟ้า แล้วส่งให้ออกมาด้วยน้ำนั้น ซึ่งทับทิม พวกเจ้าจงมองดูผลของมัน เมื่อมันเริ่มออกผลและเมื่อมันแก่สุก แท้จริงในสิ่งเหล่านั้น แน่นอนมีสัญญาณมากมายสำหรับหมู่ชนผู้ศรัทธา ทับทิมมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น ทับทิมเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งในร่างกาย บำรุงหัวใจ บำรุงผิวและความงาม ช่วยส่งเสริมการทำงานของหลอดเลือด และทำให้ความดันปกติ แก้เจ็บคอ และแก้ท้องเสียเป็นอย่างดีเลยค่ะ มะเดื่อ ภาษาอาหรับเรียกว่าตีน เป็นผลไม้เมืองร้อน ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในสุเราะห์อัตตีน อายะที่หนึ่ง ใจความว่า ขอสาบานด้วยต้นมะเดื่อและต้นมะกอก ผลลักษณะกลมหรือรูปไข่ เปลือกบาง ผลอ่อนจะมีสีเขียว แต่เมื่อสุกจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแดง หรือชมพูขึ้นอยู่กับแต่ละสายพันธุ์ เนื้อในเป็นสีออกแดงๆค่ะ ต่อไปเราไปดูประโยชน์ของมะเดื่อกันค่ะ มะเดื่อมีสารต้านอนุมูลอิสระยับยั้งมะเร็ง ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ ป้องกันโรคโลหิตจางเนื่องจากมะเดื่อมีธาตุเหล็กและโฟเลตสูง บำรุงสายตา บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง กำจัดของเสียทำให้ขับถ่ายดีค่ะ กล้วย ภาษาอาหรับเรียกว่าเมาส์ เป็นผลไม้ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์อัลวากิอะห์ อายะที่ ยี่สิบเก้า ดังมีใจความว่า และต้นกล้วยที่ออกผลเป็นเครือ ตั้งแต่ยอดจรดโคนต้น โดยไม่เห็นลำต้น กล้วยเป็นพันไม้ล้มลุก ออกลูกเป็นหวี รวมกันเรียกว่าเครือ พบได้ทั่วทุกทวีปทั่วโลกค่ะ ต่อไปเรามาดูประโยชน์ของกล้วยกันนะคะ ช่วยลดกลิ่นปาก ช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย ช่วยเพิ่มพลังให้แก่สมอง ชะลอความแก่ ช่วยให้นอนหลับดี แล้วก็ทำให้อารมณ์ดีด้วยค่ะ ต่อไปคือมะกอกค่ะ ภาษาอาหรับเรียกว่าไซตูน ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์อัลมุมินูน อายะที่ ยี่สิบ มีใจความว่า อัลลอฮ์ได้ทำให้มีต้นมะกอกที่ภูเขาซีนาย ซึ่งผลของมันสามารถสกัดเป็นน้ำมัน รสชาติของมันทำให้ผู้บริโภคมีความสุข มะกอกเป็นผลไม้เขตร้อน ลูกกลม มีลักษณะเป็นพวง ผลดิบมีสีเขียว แต่เมื่อสุกแล้วจะมีสีน้ำตาลแดงจนถึงม่วง นิยมนำมาทำเป็นน้ำมันมะกอก มะกอกมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เช่น มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งต้านโรคมะเร็ง ลดความอ้วน ควบคุมคอเลสเตอรอลในร่างกาย บำรุงสมอง บำรุงผิวและเส้นผมค่ะ ต่อไปเป็นอินทผลัม ภาษาอาหรับเรียกว่าตัม ถูกกล่าวไว้ในสุเราะห์มารยัม อายะที่ ยี่สิบห้า มีใจความว่า จงเขย่าต้นอินทผลัม ให้มันเอนมายังตัวเธอ มันจะหล่นลงมาที่ตัวเธอ เป็นอินทผลัมที่สุกน่ากิน อินทผลัม มีต้นกำเนิดแถบตะวันออกกลาง ลักษณะผลกลมรี ออกผลเป็นช่อ มีรสหวานทานได้ทั้งดิบและสุก ผลดิบจะมีสีเหลือง และจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเมื่อสุก นิยมนำไปตากแห้งจะเก็บไว้ได้นานค่ะ อินทผลัมมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่น มีกากใยสูงทำให้ขับถ่ายดี มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิว ป้องกันโรคอัลไซเมอร์ บำรุงสายตา สำหรับคุณแม่แล้วจะช่วยบำรุงน้ำนมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ องุ่นภาษาอาหรับเรียกว่าไอนับ อัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในสุเราะห์อันนะฮลู อายะที่ สิบเอ็ด ดังมีใจความว่า ด้วยน้ำที่หลั่งลงมา พระองค์ทรงให้องุ่นงอกงาม สำหรับพวกเจ้า แท้จริงในการนั้น แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณสำหรับกลุ่มชนที่ไตร่ตรอง องุ่นเป็นพืชยืนต้น ลูกกลมรี มีลักษณะเป็นพวง มีรสหวาน มีหลายสีค่ะ เช่น สีเขียว สีแดง สีม่วง และก็องุ่นดำค่ะ องุ่นมีประโยชน์มากมายนะคะ เช่น ต้านอนุมูลอิสระ ทำให้หลอดเลือดแข็งแรง การไหลเวียนของเลือดดี บำรุงสายตา บำรุงสมอง และ และยังบำรุงหัวใจอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ยิ่งเห็นประโยชน์ของผลไม้อย่างนี้แล้ว ทำให้เราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของผู้ทรงสร้าง และเนียมัตความเมตตาที่อัลลอฮ์มีให้กับเราอย่างมากมายเลยนะคะ ผลไม้ในสวรรค์ไม่ใช่มีเพียงแต่แค่นี้นะคะ ยังมีอีกมากมายหลายชนิดเลย แต่ละชนิดก็มีสารอาหารเฉพาะตัวของมัน ในมุมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อผลไม้สดๆถูกนำมามอบให้กับท่าน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะจูบมัน และวางมันลงบนดวงตาทั้งสองข้างของท่านแล้วกล่าวว่า โอ้อัลลอฮ์ พระองค์ได้ทรงให้เราเห็นในช่วงเริ่มต้นของมัน ดังนั้นได้ทรงทำให้เราได้เห็นในช่วงท้ายของมันด้วยเถิด ซึ่งหมายถึงผลไม้ทุกชนิดมาจากสวรรค์ การที่ขอให้เราได้เห็นมันอีกครั้งในสวรรค์ ก็คือการที่เราได้พบกับอัลลอฮ์และเข้าสวรรค์ในช่วงท้ายของชีวิตนั่นเองค่ะ เป็นคำวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ที่เราจะต้องขอตามเหมือนอย่างท่านนบีกันนะคะเด็กๆ ดุอาปิดการเรียนการสอน ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะ วะอะตูบุอิลัยกะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ จนกว่าจะพบกันใหม่ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ไลค์ ก ติดตาม กดกระดิ่งจริงๆเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยครับ